เข้าพิธีหมั้นเรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มฌอห์ณ จินดาโชติและแฟนสาวนอกวงการเพชร ภิพัชรา แก้วจินดาดีไซเนอร์สาวสวยโดยพิธีถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาณบ้านเตป้าคิวลินารีสเปซ บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นมีคนในครอบครัวทั้งสองฝ่ายรวมถึงนักแสดงสาวพลอยจินดาโชติพี่สาวของฌอห์ณมาร่วมเป็นสักขีพยานนอกจากนี้ยังมีคนในวงการบันเทิงมาร่วมงาน อาทิป้อนนิพนธ์ ผิวเนน แอนทองประสม หมากปริญ คิมเบอร์ลี่ แอนโวนเทมัส นิวชัยพล เมษากิตติมา อ้อมพิยดา ป๋อมแป๋มนิติ ณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ฮั่นอิสริยะ ซอจียอนและอื่นๆและในระหว่างที่ทำพิธีสวมแหวนมั่น ทำเอาเจ้าบ่าวอย่างหนุ่มฌอห์ณถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีมั่นแล้ว ฌอห์ณเพชรจะจัดงานพิธีสำหรับผู้ใหญ่ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะจัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสที่จังหวัดเชียงรายในเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นสถานที่เดทแรกของทั้งคู่ บันเทิงไทยรัฐออนไลน์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ